โอเคครับ ก็สำหรับใครนะครับที่มี ไอ ดี ต้องการขายนะครับ สามารถทักเข้ามาได้ที่ Facebook เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนะ โอเค ตัวนี้นะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับ ก็เล่นได้ทั้ง Android และ iOS นะ เพชรทองก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ ก็เล่นได้ทั้งสองระบบ แล้วแต่ว่าสะดวกระบบไหนนะครับ โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวเรามาดูตัวนี้กันเลยดีกว่า ก็ปิดอีเวนต์ใหม่แล้วนะ ไปรษณีย์เลอบังนะครับ มีอยู่สองใบเลย มีตัวลูกอมดาวคาเลนด้วย เจ้าชายหลุย มาสเตอร์บีโธเฟนนะครับ มีชูชู แล้วก็มิโนวาริโกะนะครับ ตัวนี้เลย เป็นตัวที่ skill หลากหลายนะ เล่นได้โหดมาก แล้วก็เนวนาปกนะครับ มีแอมเบอร์ ดาร์คลูเซียนะ ตัวนี้การ์ดเยอะ สวยๆเลย โจอี้ เวต้า มีเฟยนะครับ ก็เลื่อนให้ดูแล้วกัน ของมีประมาณนี้นะการ์ดเยอะนะครับ การ์ดเก่าๆ ตัวแรเพียบเลยนะ นี่มีแบบ ดาร์คเป่าวุ้นจิ้นอ่ะ เออ ตัวเก่าโคตร นี่ โอ้ การ์ดเยอะจริง ตัวนี้ แน่นๆเลยนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะ ใครงบถึงนะครับ มาจัดไปได้เลย สวยมาก ตัวนี้บอกเลยว่าคุ้มแน่นอนลูกอมดาวก็ ห้าหมื่น นะครับ เยอะเลย แล้วก็จี้ จี้นี่ต้องบอกเลยว่าสวยมากๆ คือจี้หลักครบนะครับ แบบว่า ครบครันอะ ตรง ตรงกับสายที่เล่นล้มละลายแน่นอน นี่ มีนวนาสองชิ้นเลยนะ โกเลมโล่โอ่งดูดก็มี หมวกสงกรานต์นะครับ นี่ สวยจัด มีหลุมดำมุด แม่นยำอะนะ มุดในแถวด้วย นี่จี้โคตรสวยเลย เดี๋ยวพาไปดูออปชั่นนะครับ ก็มีหลุมดำแม่นยำ ถุงมือไททันนะ หมวกสงกรานต์ออกเกาะ เบิ้ลในบัตรวาร์ป ตัดนางฟ้า แล้วก็ตัดนางฟ้าในโอ่งดูดนะครับ โกเลมโล่ก็มี มีออฟกันไกด์ด้วยนะครับ อันนี้คือออฟกันไกด์นะ หมวกฟักทอง แล้วก็ป้องกันห้าสิบในหมีเนอร์ เข็มเจาะฟองก็มีนะ โอ้ จี้ออฟแม่งโคตรสวยเลย ป้องกันห้าสิบ อันนี้ ออกเกาะนะครับ มีบูธคิตตี้ให้ด้วย เออ เจรวดเวล่า ไปในเทคนะครับ วาเลนไทน์นะ แล้วก็ปืนฟองไข่มุกดำ มีจี้การ์ดเชิญปาร์ตี้ด้วยนะครับ อ่า ก็มีประมาณนี้เลยของ ลูกเต๋านะครับ นี่เต่าเยอะ มีเต่าแลด้วยนะ ลูกเต่าคิตตี้ ก็เป็นเต่าที่หาไม่ได้แล้วนะครับ สำหรับใครที่สนใจซื้อนะ ลิงก์ใต้คลิปนี้เลย ก็ทัก Facebook เข้ามานะครับ